ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวโสภาศรีพนม ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองไข่น้ำลำพญากลาง นางสาวละไมพรหมสอน ผู้อำนวยการโรงเรียนเสนารัตน์วิทยาคาร นางวันธนาศรีชมพู ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปางแกสภาประชานุกูล ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองกระทุ่ม ตั้งอยู่เลขที่ สามศูนย์หนึ่ง หมู่ที่สอง ตำบลจันทึก อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา สามศูนย์หนึ่งสามศูนย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมา เขตสี่ โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สี่ เก้า สอง หก หนึ่ง หก เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ภายใต้การบริหารงานโดย ว่าที่ร้อยตรีนิติทองมน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองกระทุ่ม คณะครูและบุคลากร จำนวนครู สิบสาม คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเก้า คน จำนวนห้องเรียนทั้งหมด สิบเอ็ด ห้อง หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน หนึ่งจุดหนึ่ง สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว สถานศึกษาได้ดำเนินงานตามเกณฑ์ห้องเรียนสีขาว ระดับดีเด่น ห้องเรียนทั้งหมด หก ห้อง ห้องเรียนสีขาวดีเด่น หก ห้อง คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย หนึ่งจุดสอง สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัล หรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น สถานศึกษาได้ดำเนินงานโดยการทำประกาศและมอบรางวัล ห้า ครั้งขึ้นไป หนึ่งจุดสาม สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ สถานศึกษาได้ดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง การกำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของสถานศึกษา สอง การบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สาม การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และมาตรการที่ สี่ ถึง เจ็ด หนึ่งจุดสี่ สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามก อนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท สถานศึกษาได้ดำเนินงาน รายงานผลการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เช่น กิจกรรม To be Number One กีฬา ดนตรี ศิลปะ อาชีพ คุณธรรม และอื่นๆ โดยจัดกิจกรรมอย่างน้อย เจ็ด กิจกรรม สอง มาตรการด้านค้นหา สองจุดหนึ่ง สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล สถานศึกษาได้ดำเนินงานสรุปข้อมูลนักเรียนรายบุคคล เอส ดี คิว เยี่ยมบ้าน ภาคเรียนที่หนึ่ง ข้อมูลรายบุคคลทุกคน และภาคเรียนที่สอง ข้อมูลรายบุคคลทุกคน สองจุดสอง สถานศึกษามีการคัดกรอง จำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า สถานศึกษาได้ดำเนินงานแบบบันทึกการคัดกรองนักเรียน นักศึกษา ภาคเรียนที่หนึ่ง ข้อมูลการคัดกรองนักเรียนทุกคน ภาคเรียนที่สอง ข้อมูลการคัดกรองนักเรียนทุกคน สองจุดสาม สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบคาทัส สถานศึกษาได้ดำเนินงานแบบรายงานระบบดูแล และการติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา คาทัส ในภาคเรียนที่หนึ่ง และภาคเรียนที่สอง สาม มาตรการด้านรักษา สามจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่นๆ สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง กำหนดนโยบายของสถานศึกษา สอง แต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานบำบัดรักษา สาม กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานบำบัดรักษา สี่ มีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ ห้า รายงานผลการดำเนินงาน สามจุดสอง สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ สอง แต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ สาม กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ สี่ บันทึกให้คำปรึกษา และ ห้า รายงานผลการดำเนินงาน สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สี่จุดหนึ่ง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูล ข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง มีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ สอง แต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน สาม มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน สี่ บันทึกการรับเรื่องปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท และ ห้า รายงานผลการดำเนินงานแก้ปัญหาเรื่องดังกล่าว ตามดังข้อ สี่ สี่จุดสอง สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง ดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุม สอง การรับสมัครนักเรียน สาม ดำเนินกิจกรรม สี่ บันทึกการจัดกิจกรรม และ ห้า สรุปการจัดกิจกรรม ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ ห้าจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง กำหนดนโยบาย สอง กำหนดยุทธศาสตร์ สาม กำหนดมาตรการ สี่ คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน สาม ระดับ ห้าจุดสอง สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง มีห้องปฏิบัติงาน สอง แต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ สาม มีขั้นตอนการดำเนินงาน สี่ บันทึกการใช้ห้องกิจกรรม ห้าจุดสาม สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย มีการบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย เช่น หน่วยงานสาธารณสุข สถานีตำรวจ เครือข่ายผู้ปกครอง ค่ายทหาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ห้าจุดสี่ สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู ตามข้อ ห้าจุดสาม มีการทำกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายดังนี้ หนึ่ง ทำกิจกรรมร่วมหนึ่งเครือข่าย สอง ทำกิจกรรมร่วมสองเครือข่าย สาม ทำกิจกรรมร่วมสามเครือข่าย และ สี่ ทำกิจกรรมร่วมสี่เครือข่าย ห้าจุดห้า สถานศึกษามีการกำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง แต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตาม สอง กำหนดปฏิทินการกำกับติดตามประเมินผล สาม บันทึกการกำกับติดตามและประเมินผล และ สี่ รายงานผลการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านหนองกะทุ่ม ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด